สวัสดีค่ะ ภาษาไทยกับคุณครูนพวรรณ ธนัญชัยในวันนี้นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะยังอยู่ในเรื่องของภาษาพาทีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะจะเป็นเนื้อเรื่องของบทที่ 10 ที่มีชื่อเรื่องว่าเข็ดแล้วนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสระกันนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะตามที่น้องเห็นเลย วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของสระเออกันค่ะ เด็กๆน่าจะเคยได้ยินในชื่อของสระเออ และน่าจะเคยเห็นรูปของสระเออแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะเด็กๆคะสระเออก้อนเมฆก้อนแรกที่น้องเห็นนะคะ ที่มีสระเอ ตามด้วยออ่างนะคะ เด็กๆคะเออนะคะ อันนี้เราเรียกว่ารูปสระนะคะ ซึ่งมีชื่อว่ารูปสระเออ อ่านว่าเออนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเออนะคะ อ่านว่าเออค่ะ อ่ะต่อไปนะคะเด็กๆค่ะสระเออนะคะจะมีทั้งหมด 3 รูปด้วยกันนะคะ รูปแรกนะคะเด็กๆค่ะสระเออถ้าไม่มีตัวสะกด จะยังคงรูปเดิมนะคะ เช่นคำว่า เธอ สังเกตดูนะคะ เลอ และคำว่าเผลอ เลอ เธอ เผลอ ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นสระเออยังคงรูปอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปรูปที่2นะคะเด็กๆคะสระเออถ้ามียอยักษ์ตัวเดียวนะคะ ถ้ามียอยักษ์เป็นตัวสะกดออ่างนะคะ ก็จะลดรูปหายไป เช่นคำว่าเคยคำว่าเหมยออ่างนะคะหายไปนะคะ แต่การสะกดก็ยังสะกดว่าคอเออยอเคย เพียงแค่ออ่างหายไปนะคะ ขยับเข้ามาก็จะเป็นตัวสะกดแทนคำต่อไปคือคำว่าเหมยคำว่าเหมยนะคะ เวลาสะกดก็คือ หอมอเอยอเหมยออ่างลดรูปหายไปนะคะ ก็คือขยับตัวสะกดที่เป็นตัวยอยักษ์เข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะรูปที่3นะคะเด็กๆคะสระเออถ้ามีตัวสะกดตัวอื่นๆนะคะ ที่นอกเหนือจากยอยักษ์อาจจะเป็นนอหนู มอม้า ดอเด็ก เป็นต้นนะคะออ่างนะคะจะเปลี่ยนรูปนะคะเป็นสระอิ เช่น เกิด เดิน และคำว่าเติมออ่างนะคะจะหายไปนะคะเด็กๆ จะเหลือเพียงแค่ตัวสะกด และออ่างก็จะเปลี่ยนรูปเป็นสระอิ ซึ่ง สระอินะคะ จะอยู่ด้านบนของตัวพยัญชนะต้นค่ะเด็กๆค่ะเพียงแต่ว่าสระเออจะมีข้อแม้อยู่ว่า เทอมและคำว่าเทินสองคำนี้นะคะเด็กๆคะ สระเออจะยังคงรูปสระเออนะคะ ถ้าเป็นมอม้าทอเออมอเทอมทอเอยอเทินสองคำนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปสระให้เขานะคะ ให้ยังคงรูปเดิมไว้นะคะ จะมีเพียงแค่สองคำเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระเออแต่มีตัวสะกดไหมเอ่ยตัวสะกดยังไม่มีนะคะคำแรกค่ะคำว่าเจอ จอ เออ เจอ ละ เมอ มอ เออ เมอ อำเภอ พอ เออ เพอ เผลอ ผอ ลอ เออ เผลอ รอ เกอ กอ เออ เกอ เกอไม้โท เกอ สังเกตดูนะคะคำเหล่านี้ล้วนแต่ว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ ดังนั้นสระเออ เอ และอ ก็ยังคงรูปอยู่เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่2เนาะเมื่อมียอยักษ์ยอยักษ์นะคะ เป็นตัวสะกดตัวออ่างนะคะเด็กๆ จะลดรูปหายไป เดี๋ยวเรามาดูคำกันนะคะ เช่นคำนี้ค่ะ น่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหม เป็นพืชนะคะที่มีกลิ่นหอมนะคะเด็กๆค่ะคำว่าเตยค่ะที่มาจากคำว่าใบเตยเนาะคำว่าเตยสะกดก็คือตอ เออยอ เตย อะไรหายไปคะใครพอจะทราบบ้าง
สระอค่ะ
ตัวออ่างใช่ไหมคะที่เป็นตัวสระอนะคะ มันก็จะหายไปเนาะแทนที่เข้ามาก็คือจะเป็นตัวสะกดเลยที่เป็นตัวยอยักษ์นะคะ ก็คือตอเอยอเตยก็จะมีสระเอตอเต่าและตัวยอยักษ์ออ่างตัดทิ้งไปเลยนะคะ ลดรูปหายไปแล้วนะคะ คำต่อไปค่ะเด็กๆคะคำว่าเนยออ่างหายไปแล้วใช่ไหมคะ แทนที่ด้วยตัวยอยักษ์คำนี้นะคะนอเอยอเนยค่ะ ต่อไปนะคะรูปที่ 3 ถ้ามีพยัญชนะอื่นเป็นตัวสะกด จะเกิดอะไรขึ้นคะ ดูสองคำที่คุณครูได้กำหนดให้นะคะคำนี้ค่ะดอเออมอเดิม แต่ถ้าเขียนแบบนี้ถูกหรือผิดคะ
ผิดค่ะ
ผิดนะคะเด็กๆคะเพราะเราจะต้องเปลี่ยนรูปสระให้เขา จากออ่างตรงนี้จะต้องกลายเป็นสระอีด้านบนตัวดอเด็ก คำว่าเกิดนะคะกเออดอเกิด เขียนแบบนี้ผิดนะคะเด็กๆขาน้องจะต้องเปลี่ยนตัวออ่างให้กลายเป็นสระอิ ซึ่งสระอิจะอยู่ด้านบนตัวพยัญชนะต้นที่เป็นตัวกอไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่เขียนถูกกันนะคะ ทีนี้นะคะตามที่คุณครูได้อธิบายไปข้างต้นเนาะออ่างจะแปลงร่างเป็นอี เช่น เดิมเกิดในลักษณะนี้นะคะ ถ้าน้องยังมีตัวออ่างอยู่ แสดงว่าหนูเขียนผิดนะคะ เด็กๆขาเดิมเกิดเขียนแบบนี้นะจ๊ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่าเดิน เห็นไหมคะ ตัวสะกดเป็นตัวนอหนู ซึ่งไม่ใช่ตัวยอยักษ์นะคะ ถ้าไม่ใช่ตัวยอยักษ์ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนออ่างให้เป็นตัวสระอิที่อยู่ด้านบนพยัญชนะต้นเนาะ ดอ เออ นอ เดินนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าเงิน งอ เออ นอ เงิน ออ่าง เปลี่ยนรูปกลายไปเป็นสระอินะจ๊ะ ต่อไปนะคะคำว่าเติม ตอ เออ มอ เติม เหมือนเดิมค่ะสระอิจะแทนที่ตัวออ่างอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ คำว่าเปิด มีตัวสะกดคือตัวดอเด็กนะคะ ก็คือออ่างเนาะ เปลี่ยนรูปกลายเป็นสระอิ ปอ เออ ดอ เปิดค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆค่ะมาดูในเรื่องของอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันเนาะซึ่งในหัวข้อนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันก่อน และให้นักเรียนนะคะลองฝึกอ่านเองทีหลังเนาะ มาดูคำแรกกันนะคะ พยัญชนะต้น คือตัวลอลิง ใช้สระเออ ซึ่งมีตัวสะกดคือตัวยอยักษ์ ดังนั้นคำนี้นะคะเราจะสะกดว่า ลอ เออ ยอ อ่านว่า เลย ถ้าเป็นยอยักษ์ไม่มีสระอิด้านบนนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะคำว่าเดิม ดอ เออ มอ อ่านว่าเดิม ตัวสะกดไม่ใช่ตัวยอยักษ์นะคะ แต่ว่าเป็นตัวมอหมาเนาะ ดังนั้นออ่างตรงนี้นะคะสระเออเนาะ ก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นสระอีด้านบนนะคะ มาดูคำต่อไปกันนะคะ เด็กๆค่ะฝึกอ่านเยอะๆเนาะและก็ต้องสังเกตการใช้ด้วยนะคะคำนี้ค่ะคำว่าเพลิน สังเกตดูพยัญชนะต้นไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแล้วนะคะ มี2ตัว เพราะว่าเป็นคำควบกล้ำพอ ลอ เออ นอ อ่านว่าเพลินนะคะ ก็ยังใช้สระอิเพราะว่าตัวสะกดคือตัวนอหนู ไม่ใช่ตัวยอยักษ์นะคะคำต่อไปคำว่าเลิกนะคะ เลิกพยัญชนะต้นมีเพียงแค่ตัวเดียวคือตัวลอลิง ลอ เออ กอ อ่านว่าเลิกนะคะ ก็ยังใช้สระอิเนาะ เพราะตัวสะกดคือตัวกอไก่นะคะ ซึ่งไม่ใช่ยอยักษ์นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูคำต่อไปกันนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้เนาะ ต้องฝึกอ่านเยอะๆนะคะ คำนี้อ่านว่าเปิด เปิดนะคะ พยัญชนะต้นคือตัวปอปา ใช้สระเออ และมีตัวสะกดคือตัวดอเด็กนะคะ อ่านว่าปอ เออ ดอ เปิด ก็ยังมีสระอีด้านบนพยัญชนะต้น เพราะว่าตัวสะกดคือตัวดอเด็กนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ อ่านว่าเพิ่มนะคะ พอ เออ มอ เพิ่ม มีวรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ พอ เออ มอ เพิ่ม เพิ่มไม้เอก เพิ่มนะคะ ถึงแม้จะมีวรรณยุกต์เพิ่มเข้ามา แต่ตัวสะกดซึ่งไม่ใช่ตัวยอยักษ์นะคะ เป็นมอม้า เราก็ตัดออ่างออกเหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้สระอิแทนที่ข้างบนเนาะ แล้วก็เติมวรรณยุกต์ด้านบนตรงนี้นะคะ ทีนี้เนาะเราฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูมีแบบทดสอบมาให้น้องลองสังเกตการเขียนดูนะคะว่า3คำที่คุณครูกำหนดมาให้เด็กๆเนี่ยคำไหนเอ่ยที่มันจะถูกต้องที่สุดนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้หลักการใช้ไปแล้วเนาะทั้ง3หลักการด้วยกันนะคะคำนี้ค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ยคำที่2ล่ะ และคำที่3คุณครูจะใบให้นะคะคำที่คุณครูต้องการเนี่ยคือคำว่าเลย เลยเด็กๆขาแบบที่1 2 หรือ3น่าจะเขียนถูกต้องที่สุดคะคำว่าเลยค่ะ
แบบที่สามค่ะ
ถูกต้องค่ะคำว่าเลย เรามีตัวสะกดคือตัวยอยักษ์ดังนั้นถ้าน้องจะมาเติมสระอีด้านบนพยัญชนะต้นแบบนี้ ผิดนะคะไม่ใช่นะคะตัดทิ้งไปได้เลยแต่ถ้าน้องมาใส่ออ่างที่ยังคงรูปอยู่เหมือนเดิม ผิดนะคะไม่ใช่เนาะเพราะเราไม่ได้เอาคำว่าเทิร์นแล้วก็คำว่าเทิร์มเนาะแต่คุณครูต้องการคำว่าเลยดังนั้นเนี่ยคำว่าเลยมันมีตัวยอยักษ์สระอิไม่ต้องค่ะตัดแค่ออ่างและเติมตัวยอยักษ์เข้าไปได้เลย ต่อไปนะคะคำต่อไป คุณครูต้องการคำว่าเขินค่ะเด็กๆเขินที่แปลว่าอายเนาะคำว่าเขินค่ะเด็กๆค่ะแบบไหนที่จะเขียนถูกต้องคะแบบที่1 2หรือ3คำว่าเขินค่ะ
แบบที่หนึ่งค่ะ
ถูกต้องค่ะคำว่าเขินจะต้องเป็นแบบที่1เท่านั้นนะคะเพราะตัวสะกดไม่ใช่ตัวยอยักษ์เนาะเป็นตัวนอหนูนะคะดังนั้นเนี่ยใช้สระอิแทนตัวออ่างได้เลยนะคะดังนั้นตอบรูปแบบที่1นะคะคำว่าเขินถ้าแบบที่2ล่ะคะคุณครูอ่านว่าเขินเหมือนกันค่ะแต่การเขียนเนี่ยผิดแต่ถ้าเลือกแบบที่3มันไม่ได้อ่านว่าเขินนะคะมันจะอ่านว่าเขนนะจ๊ะ ต่อไปคำนี้นะคะคุณครูต้องการคำว่าเพิ่มค่ะเด็กๆค่ะคำว่าเพิ่มแบบไหนน่าจะเขียนถูกต้องที่สุดคะ1 2หรือ3จ๊ะ
หนึ่งค่ะ
แบบที่1ถูกต้องค่ะคำว่าเพิ่มเนาะก็มีตัวสะกดคือตัวมอม้านะคะมีวรรณยุกต์เพิ่มเข้ามาครูคะแล้วแบบที่2ล่ะก็อ่านว่าเพิ่มค่ะแต่รูปการเขียนเนี่ยไม่ถูกแต่ถ้าแบบที่3เนี่ยมันจะอ่านเป็นเพมนะคะดังนั้นเนี่ยผิดนะคะไม่ถูกต้องเนาะตอบแบบที่1นะคะ เอาละค่ะมาดูคำถามต่อไปเนาะคุณครูต้องการคำว่าเพลิงค่ะเด็กๆเพลิงตรงนี้นะคะที่เหมือนกับเปลวไฟตรงนี้เนาะแบบที่1 2หรือ3คะเพลิงค่ะ
สองค่ะ
ถูกต้องค่ะถ้าน้องเลือกแบบที่1เนาะมันจะอ่านว่าเพลงดังนั้นเนี่ยซึ่งมันผิดเนาะมันไม่ได้เป็นคำว่าเพลิงนะคะแต่แบบที่2เนี่ยพอลอเอองอเพลิงคุณครูค่ะแล้วออ่างหายไปไหนคะก็มันมีตัวสะกดไงคะเด็กๆมันก็เลยเปลี่ยนรูปออ่างเนี่ยกลายเป็นสระอิ แต่แบบที่3เนี่ยพอลอเอองอเพลิงใช่ค่ะแต่ว่ารูปการเขียนเนี่ยผิดนะคะดังนั้นตอบรูปแบบที่2เนาะคำว่าเพลิงนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้สระเออซึ่งมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันเนาะทีนี้คุณครูจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสระเออจำไว้นะคะถ้าไม่มีตัวสะกดเขาจะคงรูปเดิม ก็จะมีสระอีและตัวออ่างเนาะยังคงรูปเดิมไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เขานะคะถ้าไม่มีตัวสะกดต่อไปแบบที่2นะคะสระเออถ้ามีตัวยอยักษ์ยอยักษ์แค่ตัวเดียวนะคะเป็นตัวสะกดออ่างจะลดรูปหายไปค่ะ ต่อไปแบบที่3นะคะสระเออค่ะถ้ามีตัวสะกดอื่นๆที่นอกเหนือจากตัวยอยักษ์นะคะออ่างจะเปลี่ยนรูปนะคะกลายเป็นสระอิเนาะตามที่เราได้เรียนมาข้างต้นนะคะและมี2คำนี้ค่ะ คำว่าเทอมและคำว่าเทิร์นเนาะสองคำนี้จะยังคงรูปของสระเออนะคะ ไม่หายไปนะคะ มีแค่สองคำเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เรื่องสระเออกันไปแล้ว ดูรูปแบบการใช้ทั้ง 3 แบบกันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะเด็กๆค่ะคุณครูก็ได้มีภาระงานมาให้น้องเนาะ อย่างแรกนะคะ ให้น้องไปฝึกอ่านคำที่ใช้สระเออ ซึ่งอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ตอนนี้คุณครูพิมพ์ผิดไปเนาะ หนังสือภาษาพาทีนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า 164 ถึง 166 นะคะ ให้น้องเนาะฝึกอ่านนะคะ สังเกตการประสมคำด้วยนะคะ ต่อไปหลังจากที่น้องเนี่ยอ่านได้แล้ว รู้หลักการใช้แล้วนะคะ ให้น้องทำแบบฝึกหัดในเล่มทักษะภาษา หน้า 106 ไปจนถึงหน้า 109 นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดทบทวนในเรื่องของการใช้สระเออนะคะ เด็กๆ คะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจฟังคุณครูเนาะจนจบนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ